สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวหนุ่ย สิมาเอาเบี้ยหมากพริก เบี้ยมะเขือนำคุณยายเนาะค่ะพี่น้องได้ไปอั่นปลูกอยู่นาเนาะค่ะ มื้อนี้สาวหนุ่ยมาอั่นเอาเบี้ยหมากพริกเนาะค่ะพี่น้อง นาสาวหนุ่ยอยู่อั่น ทางพุ่นเนาะค่ะเดี๋ยวสาวหนุ่ยสิเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ อยู่พุ่นเนาะค่ะอันนาสาวหนุ่ยอยู่อั่นฮ่มโพธิ์ฮ่มใหญ่ๆพุ่นเนาะค่ะอันนี้เป็นอั่น นายายเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวหนุ่ยสิมาเอาเบี้ยมะเขือไปปลูกเนาะค่ะ มะกอค่ะพี่น้อง มะกอ สุกแล้วเด้น่ะยาย คุณยาย คุณยายแปรอันมะเขือแล้วติ
ปลูกหวานเนี่ยเนี่ย ไปปลูกอีกที
อืม มาเอาอันเบี้ยมะเขือไปปลูก
เกลือมันคือเกลือ
มะเขือปลูกแล้ว
ไปปลูกอืม
เกี่ยวมะเขือกับมะพริกไปปลูก
ที่ขั้นสูบผักมาจากเขา
อันนี้เป็นสวน ของคุณยายเนาะค่ะอันนี้เบี้ยมะพริก
เยี่ยมพริกน้อย
เบี้ยมะพริกน้อยของคุณยาย สิมาขอคุณยายนี่แหละค่ะไปปลูกมะเขือก็ปลูกแล้ว
เยี่ยมเกลือ
อันนี้เป็นเบี้ยมะเขือ เดี๋ยวสาวหนุ่ยสิลกเบี้ยมะเขือไปปลูก
ปลูกเมื่อวานนี้
ให้ยายเอาให้เนาะจ้ะอัน
ปลูกปลูก
ยายลกเบี้ยมะเขือให้
ปลูก กินหน่วย นี่คน หลาน
ปลูกพอได้อยู่ได้กินเนาะ ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้อั่นสาวหนุ่ยตื่นแต่เช้าเนาะค่ะพี่น้องได้มาก้นหลุมไว้เนาะค่ะ สาวหนุ่ยก้นหลุมไว้เอาเอาน้ำก้นแล้วก็เอาน้ำหยอดไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าดินมันแข็งเนาะค่ะ แล้วก็สาวหนุ่ยก็ได้เอาอัน ฟางเนาะค่ะพี่น้องปลูกเบี้ยอันอันนี้มะขี้เคียสาวหนุ่ยค่ะปลูกไว้เนี่ย กำลังงามค่ะกำลังติด ดินแข็งค่ะพี่น้องเบิ่งดิน ดินแข็ง สาวหนุ่ยก็ ก้นนี่แหละค่ะก้นแล้วก็เอาน้ำ มาไว้ เอาเลยค่ะเดี๋ยวมื้ออันเดี๋ยวสาวหนุ่ยสิปลูกมะเขือก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอาเบี้ยมาจากคุณยายแล้วค่ะ สาวหนุ่ยปลูกมะเขือ ปลูกมะเขืออันนี้เสร็จแล้วก็ต่อไปก็ สิเฮ็ดคือกันนี่แหละค่ะพี่น้องก้น ก้นแล้วก็เอาน้ำเนี่ยก้นหม้องเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำมาไว้แล้วก็ปลูกมะพริกเนาะค่ะพี่น้องไว้ถ้ากิน เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ปลูกมะเขือเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สาวหนุ่ยปลูกไว้ อันนี้ก็มะเขือเนาะค่ะ กำลังงามกำลังติดค่ะพี่น้อง ดินนี่แข็งแข็งเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวนี่ก็ อันนี้ก็เปิดน้ำไว้ค่ะ เปิดน้ำมาไว้เอา น้ำก็อันไหลบ่แห้งปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกไว้กินค่ะ ตั้งฉายตั้งแต่ปลูกมือนั่นก็กำลัง กำลังติดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้สาวหนุ่ยก็ได้อัน ผักแพรวเนาะค่ะมาปลูกไว้ ผักแพรวปลูกไว้ สองขุม อันมื้อเช้านี่สาวหนุ่ยก็ อันนี้เป็นต้นกะเพราเนาะค่ะพี่น้อง ต้นกะเพรา อันนี้ก็แข็งคือกันค่ะนี่ค่ะพี่น้อง ดิน ดินแข็งแข็งค่ะ สาวหนุ่ยก็ได้ก้น ก้นเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วอันนี้สาวหนุ่ยอัน เด็ดเอาเนาะค่ะ หักหักงามันนะคะพี่น้อง หักงาอัน หักงามันเนาะ แล้วก็เอามาปัก ปักไว้ซื่อๆนะคะพี่น้องเนี่ย เรามองนี่เขาก็หูดลงน้ำให้มันเกิดเนาะค่ะ ปักไว้ปักไว้ปักไว้ อันนี้ปักไว้เมื่อเช้านี้เนาะค่ะพี่น้อง กะถ้าเบิ่งว่ามันสิติดบ่ อันนี้หน้าเพิ่นแนะนำมาเนาะค่ะกะเลยอั่นเฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเอาอัน เอางามันปัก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 ลงดินโลดว่าซั่นค่ะพี่น้องก็เลยอั่นสาวหนุ่ยก็ลองเฮ็ดเบิ่งกะเฮาก็รดน้ำเช้าแลงเนาะค่ะ กะกะเบิ่งว่ามันสิติดหรือเปล่าอันนี้เป็นใบกะเพรานะคะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้สาวหนุ่ยกะ ขอตัวลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะ กะ คลิปต่อไปสาวหนุ่ยสิเอาหยังมาปลูกกะติดตามเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง พื้นที่เปล่าๆเฮาสิเฮ็ดให้มันมีแต่ของอยู่ของกินเนาะจ้ะ ค่ะคลิปนี้กะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ